สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมย V2 ในคลิปนี้มีแนวทางของหวยสัญจรจังหวัดมหาสารคามแอดสุยมิสเตอร์บอลปลอมแต่ปังแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะงวดที่แล้วก็เข้าไปที่ 03 นะคะแอดสุยแล้วก็มิสเตอร์บอลของปลอมก็เข้านะคะ เราไปเริ่มกันที่ข้อมูลหวยสัญจรจังหวัดมหาสารคามผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นลำดับที่ 51 นะคะประจำตำแหน่งปี 2563 นะคะปัจจุบันเลขที่จวนผู้ว่า 333 ทะเบียนรถผู้ว่ากข111 เกิดวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2510 นะคะอายุ 56 ย่าง 57 ปีเลขท้ายโทรศัพท์ 9284 นะคะ สายด่วน 043-777-666 นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบตัวไหนตรงใจก็แคปหน้าจอเอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะ สัญจรล่าสุดนะคะที่ จังหวัด ไปต่อกันที่แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะ 10 เลขเด็ดเลขดังงวดวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2566 ลำดับที่ 1 นะคะ 4 5 3 1 2 8 5 9 5 8 2 9 2 1 4 4 2 2 และ 90 นะคะแคปหน้าจอกันไว้นะคะเหลืออีกหลายวันกว่าจะประกาศผลนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล ไปต่อที่แนวทางรัฐบาลไทยมิสเตอร์บอลนะคะสำหรับใบนี้ก็เป็นของปลอมนะคะทุกคนเน้นย้ำว่าของปลอมนะคะ ก็ให้วิ่งที่บน 1 นะคะรอง 2 ชุด 3 ตัว 561 862 752 702 ชุด 2 ตัวบน 61 62 52 และ 02 เลขวิ่งล่าง 5 และ 6 นะคะเป็นเลขเด่น ชุด 2 ตัว 57 46 56 และ 86 นะคะ ก็ตรงกับเลขนะคะหวยสัญจร มหาสารคามนะคะก็คือเลข 56 นะคะทุกคน ก็เน้นย้ำนะคะว่าเป็นใบปลอมนะคะ จริงหรือปลอมก็ออกได้หมดนะคะทุกคนก็เลือกซื้อ เลือกใบที่ชอบนะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางมิสเตอร์บอล แนวทางสุดท้ายนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดสุยก็ให้ชุด 2 ตัวบนล่างมานะคะก็คือ 13 16 18 36 38 และ 68 นะคะ แนวทางแอดสุยก็ผลงานดีเช่นเดียวกันนะคะทุกคนถ้าชื่นชอบก็เอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะตัวเลขก็ไม่เยอะกำลังพอดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแนวทางแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันในคลิปต่อไปขอให้สมาชิกช่องเฮงๆปังๆถูกรางวัลในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ